สวัสดีค่ะก็วันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะว่ามาประชุมที่ดาวอสเป็นยังไงบ้างคุยกับใครบ้างได้อะไรบ้างนะคะต้องจดมาด้วยเพราะว่าเข้าประชุมแบบไม่หยุดเลยนะคะแล้วก็เราได้มีคุยกับ DP World นะคะโคคาโคล่าแอสต Google Bayer, นะคะแล้วก็ AWS นะคะแล้วก็ทีมของปีนี้ค่ะคือธีม Collaboration for the i n t e l l i g e n t Age นะคะก็จริงๆเห็นสิ่งที่เห็นความคือหน้ามากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของที่คุยกับ D.P. w o r l d ไปนะคะเรื่องของ Language ค่ะก็อยู่ในขั้นตอนของการศึกษาแล้วก็ต่อยอดจากปีที่แล้วที่ท่านยกเสฐษษาได้มานะคะก็มีการคุยกันต่อเรื่องนี้ รอบนี้ที่มาก็มีการเซ็นสัญญานะคะทางการค้าเสรีในเรื่องของเอฟตาด้วยนะคะก็เป็นการเซ็นกับประเทศในยุโรปซึ่งเราก็แลนที่จะเซ็นสัญญาเป็นของ EU เลยทั้ง EU ูเนี่ยภายในปีนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้กับประเทศของเรานะคะได้มีการคุยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการทางการค้าต่อประเทศทาง e อูเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่สําคัญมากๆกนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไปอีกนานแสนนาน